สวัสดีครับ วันนี้ Rungroj ISUZU นะครับ จะมานำเสนอ รถรุ่น Highlander 4 ประตูยกสูงนะครับ รุ่น LDA ครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 847,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวรถเล็กน้อยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กจากทางโรงงานนะครับ ขอบ 17 นะครับ ภายในนะครับ มือจับเป็นสีโครเมียมนะครับ ภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ จอ 7 นิ้วเกียร์ธรรมดาครับรุ่นนี้ ควบคุมฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง จะเป็นไฟท้าย LED นะครับ พร้อมมือจับและกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกันชนท้าย ครับผม ก็ ดูตัวรถรอบๆกันไปก่อนนะครับ สนใจราคาโปรโมชั่นต่างๆนะครับ สอบถาม Rungroj ISUZU ได้ครับ 0853860898 ครับ การรีวิววันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นของคุณชลทิศนะครับ รับพรุ่งนี้แล้วนะครับ เตรียมพร้อม ส่งมอบแล้วครับ หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ Android Auto นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ควบคุมฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ หากสนใจนะครับ ราคาโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ของ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ แนะนำนะครับ Rungroj ISUZU